น้องมะลิเขียนการ์ดให้แม่โบ ลายมือสวยมาก อ่านแล้วซึ้ง ปลื้มแทนจริงๆ บอกได้เลยค่ะว่าปลื้มแทนจริงๆค่ะสำหรับโบว์ แวนด้าภรรยาของพระเอกผู้ล่วงลับปอทฤษฎีที่ล่าสุดนั้นมีโมเมนต์จากลูกสาวน้องมะลิมาให้ได้อบอุ่นหัวใจ โดยที่โบว์ แวนด้านั้นได้เผยการ์ดที่น้องมะลิตั้งใจทำให้เนื่องจากในวันแม่ อีกทั้งยังเขียนด้วยลายมือสวยๆ แบบตัวบรรจงกลั่นออกมาจากหัวใจ ซึ่งในการ์ดนั้นก็มีข้อความว่า I love Bo Vanda by Mali สุขสันต์วันแม่นะ มะลิขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงและสวยๆ รวยๆ มะลิรักแม่มากๆเลย แม่คือแม่ที่แข็งแรงที่สุดในไทย ถึงแม้พ่อไปแล้ว แต่แม่ต้องสู้ๆนะ ขอบคุณตลอดเวลาที่ผ่านมาค่ะ แม่ I love mom ซึ่งงานนี้ต่างก็เข้ามาแสดงความชื่นชม ข้อความที่น้องมะลินั้นเขียน อีกทั้งยังบอกด้วยว่าน้องมะลินั้นเติบโตมาอย่างดีมากๆจริงๆ ขอให้แม่มีความสุขนะ แม่เก่งสุดดูแลลูกสองคนได้น่ารักสุดๆ เป็นแม่ที่แข็งแรงที่สุดในไทยเลยอะลูก น่ารักจังเจ้ามะลิน้อย พลังและวัคซีนที่หาซื้อไม่ได้สำหรับคนเป็นแม่ คำที่ลูกถ่ายทอดมามีค่าเสมอ มะลิลายมือสวย น่ารัก ข้อความที่เขียนก็น่ารัก เป็นต้นมะลิที่เติบโตได้สวยงามมาก น้องมะลิยิ่งโตยิ่งสวย น่ารักและก็เก่งมากๆเลยค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ